บทที่หนึ่งร้อยสิบสาม สุเราะห์อัลฟะลัก หรือรุ่งอรุณ เป็นสุเราะห์มักกียะห์ อยู่ในภาคที่สามสิบ มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งตอน ห้าองค์การ บทนี้และบทที่หนึ่งร้อยสิบสี่ได้ชื่อว่า มุเอาวิซตาน ที่คุ้มครองทั้งสอง เพราะทั้งสองบทเริ่มโดยการแสวงการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ ที่น่าสังเกตคือ การใช้คำว่า ร็อบบุลฟะลัก พระผู้อภิบาลแห่งรุ่งอรุณ เพราะความสว่างขจัดความมืด และเป็นการเบิกชีวิตของวันใหม่ ความชั่วที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างนั้นหมายถึงภัยธรรมชาติ อัลลอฮ์ทรงสร้างไฟ ซึ่งให้ทั้งคุณและโทษ พระองค์ทรงสร้างน้ำ ซึ่งให้ทั้งคุณและโทษ เพราะฉะนั้นเราแสวงที่พึ่งจากพระองค์ให้พ้นจากภัยอันเนื่องจากกฎสภาวะที่พระองค์ได้ทรงบันดาลขึ้น เช่นความชั่วยามราตรีเมื่อความมืดได้แผ่คลุมแล้ว เพราะความมืดคือฉากของความชั่ว ความชั่วของการทำนายทายทัก เวทมนต์คาถา และความชั่วของการอิจฉา ซึ่งเหมือนไฟกินฟืน ท่านหญิงอาอิชะห์ได้รายงานหะดีษว่า ท่านนบีมองดูดวงเดือนแล้วกล่าวว่า ยาอาอิชะตู อิสตะอีซี บิลลาฮี มินชัรรี ฮาซา ฟะอินนา ฮาซา ฮุวัลกอซิกู อิซาวะกอบ อาอิชะห์เอ๋ย จงแสวงการคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากความชั่วอันเนื่องจากสิ่งนี้ เพราะอันนี้แหละที่ทำให้เกิดความมืดเมื่อมันลับดวง ดูอัตติรมีซี กิตาบุตตัฟซีร บทนี้ นี่เป็นบทแรกๆของการเทศนาณนครมักกะฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل أعوذ برب الفلق.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ฉันแสวงการคุ้มครองต่อพระผู้อภิบาลแห่งรุ่งอรุณ
من شر ما خلق.
ให้พ้นจากความชั่วที่พระองค์ได้ทรงบันดาลขึ้น เช่นจากมารและภัยธรรมชาติ
ومن شر غاسق إذا وقب.
และจากความชั่วแห่งรัตติกาล เมื่อความมืดของมันแผ่คลุมทั่วปฐพี
ومن شر النفاثات في العقد.
และจากความชั่วของบรรดาผู้เสกเป่าปมเงื่อน
ومن شر حاسد إذا حسد.
และจากความชั่วของผู้อิจฉาเมื่อเขาอิจฉา